สวัสดีครับ วันนี้ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสถานการณ์ของเซ็ตนะครับเช้านี้นะครับยังคงลบอยู่ หนึ่ง ห้าจุดสามสาม จุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ จุดนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็บวกอยู่ สามจุดห้าเจ็ด แล้วก็อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดสี่สี่ จุดนะครับราคาทองคำนะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ดสาม ออนต่อดอลลาร์นะครับบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับส่วน ดับเบิลยู ที ไอ ค่าน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับบวกขึ้นมานะครับแล้วก็ Brent Spot อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้า บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับแล้วก็ค่าเงินนะครับดูเหมือนว่าอ่อนค่าแข็งค่าขึ้นมานะครับคืออยู่ที่ สามสิบสี่จุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับก็คือแข็งค่าขึ้นมานั่นเองนะครับไปดูนะครับ most active volume นะครับเพื่อจะดูจังหวะจะโคนของนักลงทุนนะครับก่อนไปที่ most active volume แล้วก็แวะเข้าที่ top money in นะครับวันนี้ก็ top money in ก็เข้ามาที่ปตท อี พี นะครับก็ยังคง sideway นะครับแต่ให้สังเกตนะครับถ้า Delta นะครับบวกนะครับแต่ต้องบวกตั้งแต่ สอง บาทขึ้นไปนะครับจะเป็นการดึงเซ็ตให้บวกขึ้นมา แต่ตอนนี้เซ็ตยังลบอยู่นะครับเพราะว่าเดลต้าบวกเพียงเล็กน้อยนะครับไปดู most active volume กันนะครับตัวแรกนะครับ JKN นะครับถือว่าดีดกลับขึ้นมาอย่างเราที่เราบอกไว้ในคลิปกันก่อนนะครับก็คือราคาก็ค่อยๆกระเตื้องขึ้นมานะครับวันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสองหก million นะครับ volume นะครับแล้วก็มี value อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด เอ็ม นะครับหรือ million นะครับราคาตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับบาทนะครับไปดูนะครับว่า สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกดีดกลับขึ้นมาตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป เจ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ พี อี น้อยนิดเดียวนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส แล้วก็แต่มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับเพราะฉะนั้นไปดูจังหวะของการเข้าเก็งกำไรนะครับจังหวะของเขานั้นก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับขยายใหญ่ขึ้นมาก็จะเห็นว่าตอนนี้เขาเลือกข้างเป็นฝั่งขาขึ้นนะครับก็แสดงว่าราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปเนื่องจากว่าอะไรครับหุ้นตัวนี้นะครับมีมีชาวเขาเรียกชาวดอยนะครับสาเหตุที่มันค่อยๆดีดกลับขึ้นไปและดีดขึ้นอ่าอย่างสม่ำเสมอคือเขามีชาวดอยเยอะนะครับชาวดอยที่ติดตัวนี้อยู่นะครับก็จะมีบางเจ้าที่อยากจะขายบ้าง อยากจะอะไรบ้างนะครับก็ทำการค่อยๆขายออกมานะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะเป็นการค่อยๆราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นมานะครับถ้าดูจากแนวโน้มของ linear regression นี่จุดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ แล้วค่อยๆไปที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดหก นะครับ หรือ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับ ราคามันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี Sideway ด้านข้างถึงชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ โอ พี วี Sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ volume นั้นก็เป็น volume สีเขียว คือ volume ซื้อสัดส่วนใหญ่นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสองหก million นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าราคาจะขึ้นหรือจะ sideway ไปทางด้านข้างอย่างไรก็ตาม ตัวนี้ก็โอกาสที่จะค่อยๆทำกำไรให้กับท่านนักทุนที่จ้องอยู่นะครับ หลายท่านก็ออกบอกว่าไม่กล้าเข้าไม่กล้าเข้า แต่จริงๆแล้วมันจะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปจนกว่าชาวดอยจะออกจนหมดนะครับ ตัวนี้ก็เข้าใจว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ อันนี้ก็ท่านก็ลองเก็งกำไรดูนะครับ เราก็นำมาให้ดูแนวโน้มและการวิเคราะห์ของนักลงทุนภายในดูจิตวิทยาของเขานะครับ ว่าเป็นแนวโน้มอย่างไรสำหรับ JKN นะครับ ถัดมานะครับเป็น JAS นะครับ หลังจากที่ ร่วงลงไป ที่ติด เอ็กซ์ ดี ก็คือการปันผลนั่นเองนะครับ มีแว่วๆว่าจะมีการปันผลอีกในในปีหน้าตอนต้นต้นปีนะครับ ถ้ามีการปันผลอีกก็จะเป็นโอกาสอันดี เราเราก็ยังคงยืนยันว่า สาม บาทของ JAS นั้นแค่ปากซอยนะครับ สุดท้ายก็จะค่อยๆกลับขึ้นไปที่ สาม บาท อันนี้เราก็รอดูนะครับว่าเดือนหน้านั้นจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับสำหรับเดือนหน้านี่เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับของ JAS นะครับ ไปดูก่อนนะครับว่า สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาลบไป ยี่สิบเอ็ด แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี เพียง สิบ เท่านะครับ ไม่มี yield แต่ว่ามีการปันผลที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ แล้วก็มี อี พี เอส กำไรสุทธิอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับสำหรับตัว JAS นะครับ ไปดูจังหวะการเก็งกำไรของเขานะครับ จังหวะของเขาก็ดูเหมือนว่ากำลัง rebound กลับคืนฟื้นขึ้นขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับหรือ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับ แต่ว่าแนวแนวต้านสำคัญ แนวต้านแรกก็อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ ก็คือเส้นสองร้อยวัน ถ้าสามารถทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไปได้นะครับ ราคาของ JAS จะ sideway ขึ้นไปที่ สอง บาท สาม บาทนะครับ ตอนนี้จริงๆก็ เดือนหน้าเราจะได้เห็นว่าราคาของเขาก็ใกล้ๆ สอง บาทกว่าๆนะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ถือว่าจังหวะถัดไปนี้คือค่อยๆทำกำไรขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี Sideway ไปด้านข้างถึง Sideway up อาร์ เอส ไอ Sideway up นะครับ แล้วก็ โอ พี วี ก็ ค่อยๆดีกลับขึ้นมานะครับ แม้ว่า volume นั้นยังคงไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจในการเคลื่อนตัวขึ้นไป หรือราคาขึ้นไปของ JAS นะครับ ราคาก็เลยมีนักนัก volume นักลงทุนก็เลย ไม่ค่อยซื้อนะครับ เป็น volume ที่เป็นสีแดงก็คือเป็น volume ขายส่วนใหญ่ที่ หก สิบเอ็ดจุดห้าหก million นะครับ ถ้าเมื่อไหร่เป็น volume แท่งเทียนเขียวราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะตัวนี้ก็ต้องรอโอกาสที่จะประกาศผลไตรมาสที่สี่นะครับ นั่นก็คือต้องรอประมาณสิ้นปีนะครับ แล้วปีปีใหม่นี้ตัว JAS ถึงจะมีราคาพุ่งขึ้นไป ก็ต้องจับตาดูนะครับว่าเขาจะพุ่งขึ้นไปนั้นอย่างรุนแรงหรือเปล่า แต่ถ้าดูจาก อาร์ เอส ไอ ยังคงอยู่ที่ สามสิบสี่ นี้ก็คือว่ายังคงราบราบเรียบๆไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าราคาจะพุ่งขึ้นไป อาร์ เอส ไอ จะต้องอยู่ที่จุดห้าสิบนะครับ อันนี้ก็ให้ท่านทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ นี่ก็คือการวิเคราะห์ของ Channel ของเรา ซึ่งอาจจะไม่เหมือน Channel อื่นๆ หรือเราก็ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครแล้วเราก็พูดไปอย่างที่เรา วิเคราะห์วิจัย แล้วก็ลองท่านนักลงทุนก็ลองดูนะครับ ถัดมาตัวที่ สาม ก็คือ ANI นะครับหรือ Asia Network นะครับ International นะครับ ราคายังคงบวกขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ ถือว่าทำกำไรขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ จากที่ เคยเปิดตรง ไอ พี โอ นั้นก็ราคาย่อลงไปนะครับ แต่ว่าหลังจากที่สตาร์ทเครื่องมาแล้วราคาก็ค่อยๆ sideway ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูพื้นฐานอะไรต่างๆ ถือว่าจังหวะยังกำลังดีอยู่นะครับ สาม เดือน หนึ่ง เดือน หนึ่ง อาทิตย์ก็อยู่ที่ สามสิบสองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์นะครับ มี พี อี แปดจุดศูนย์ แปดจุดศูนย์ห้า เท่านะครับ ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส แต่ว่ามี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าค่อยๆทำกำไรนะครับ ตัวนี้เราจะไม่ดูเพราะว่าท่านเห็นก็เห็นว่าราคาของมัน sideway ขึ้นไป แล้วตอนนี้ราคาก็บวกขึ้นไปถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์ อยู่ที่ หกจุดหกศูนย์ บาทนั่นเองนะครับ ไปดูตัวถัดมาก็คือตัว ที ที บี นะครับ ที ที บี นั้นก็ มี volume เข้ามาเยอะแยะอยู่แล้วนะครับ volume ของเขาวันนี้อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ million แล้วก็มี value อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดห้าสาม นะครับ เช้านี้นะครับย่อตัวลงไปเล็กน้อยนะครับ แต่ยังไงเซตตัวนี้ก็ยังคงจะเป็นตัวเจ้าประจำที่อยู่ใน most active volume นะครับ ถ้าเกิดท่านลองสังเกตแล้วก็ติดตามดูนะครับ ไปดู สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป แปดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกคืนฟื้นขึ้นขึ้นมาที่ หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ พี อี ที่ แปดจุดแปดศูนย์ เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ สี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ถือว่ายังคงค่อยๆทำกำไรมาเรื่อยๆนะครับ ไปดูจังหวะของเขาว่าจะสามารถผ่านเส้นสองร้อยวันขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ ราคาก็ sideway แล้วก็ ไปทางเรียบๆข้างๆคูๆไปกับเส้นสองร้อยวันนะครับ เพราะว่าเส้นสองร้อยวันนี้เป็นเส้นมีความต้านทานสูง หรือเป็นเส้นแรงต้านทานนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือว่ารออย่างเดียวว่าให้เขาสามารถพุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันได้ แต่ว่าตัวนี้นั้น ถ้าเป็นจังหวะแบบนี้คือถ้าเขาสามารถพุ่งทะลุขึ้นผ่านเขาจะเขาจะพุ่งแรงเลยนะครับ คือต้องต้องตัวนี้ต้องสังเกตดูนะครับว่า ถ้า ที ที บี สามารถทะลุผ่านเส้นสองร้อยวันไว้ได้ เขาจะกระโดดยาวนะครับเขาจะ เขาจะมีแรงกระโดดยาวขึ้นไป เพราะเพราะว่าอะไรครับ เห็นได้จาก อาร์ เอส ไอ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบเก้า ใกล้ ห้าสิบ ถ้าเมื่อไหร่ขึ้น ห้าสิบ ราคาก็จะประมาณยืนอยู่เหนือบนเส้น เส้นสองร้อยวันพอดี และถ้าราคาพุ่งยาวก็คือเขาจะพุ่งยาวขึ้นไปเป็นแท่งเทียนเขียวยาวเลยนะครับ ต้องรอรอดู volume เข้ามานะครับ ถ้า volume เข้ามาปุ๊บ ตัวนี้มีโอกาสที่จะพุ่งยาวขึ้นไปนะครับ ดูจากแนวโน้มแล้วน่าจะเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูนะครับ น่าสนใจนะครับว่าราคาจะพุ่งยาวแล้วทำกำไรเป็นกอบเป็นกำให้กับท่านนักลงทุนอย่างไรนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าแปด นะครับ แนวรับอยู่แถวๆนี้นะครับ ถ้าเกิดจะเข้ารับนะครับ แต่ว่า แนวโน้มสำคัญของเขาจะไปที่ หนึ่งจุดห้าแปด ไอ้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า ที่จุดสูงสุดของเขาก็คือที่ เส้นด้านบนของ linear regression อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหกหก หรือ หนึ่งจุดหกแปด นะครับ ตอนนี้แนวรับอยู่ที่ ห้าหนึ่งห้าแปด ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเขามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปก็จะพุ่งขึ้นทะลุขึ้นไปที่ กรอบ linear regression ด้านบนเลยนะครับ อันนี้เราก็ต้องรอติดตามดูนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ โอกาสมีขึ้นไปสูงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอ volume นะครับ ถ้าไม่มี volume ราคาก็ยังจะไม่พุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาของเซ็ตก็มีการย่อตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาหลายๆประเด็นหลายๆปัจจัยนะครับว่าปัจจัยแต่ละปัจจัยที่มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนั้นต้องมีอะไรบ้าง อย่างเช่น อาร์ เอส ไอ ต้องอยู่ที่เส้น ห้าสิบ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ชี้ลง แสดงว่าราคามันยังคงจะไม่พุ่งนะครับ ก็ไปเจอเส้นสองร้อยวันนั่นเองนะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ปัจจุบันได้ได้พิจารณาดูนะครับ คือเราดูแล้วมันน่าจะพุ่ง คือดูแล้วจากประสบการณ์ของแอดมินแล้วก็เห็นว่าโอกาสที่มัน มามาเจอเส้นต้านทานแล้วเรียบๆเส้นต้านทานเนี่ยแล้ว sideway มาด้วยกันเนี่ย โอกาสที่จะพุ่งเนี่ยแรงแรงมีมากนะครับ ต้องจับตาดูหรือไปไปหา ไปดูว่าหุ้นหุ้นหุ้นอื่นๆที่เป็นแบบนี้นะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มีโอกาสที่ทำกำไรอย่างไรนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ แถมอีกตัวแล้วกันนะครับ ปกติจะเป็น top five ตัวนี้ก็ top five พอดีนะครับ จริงๆจะแถมอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะแถม True แล้วกัน ตัวนี้ Rabbit นะครับ Rabbit ราคาที่ ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับ ราคาไม่บวกไม่ลบนะครับ เนื่องจากว่านะครับมี สาม เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาลบขึ้นมาย่อลงมาเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แต่ว่ามี อี พี เอส ลบอยู่ ศูนย์จุด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง นะครับ ก็แสดงว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ และปิด holding นะครับ ก็ยังคงแต่ทำกำไรไม่ได้นะครับ ก็คงค่อยๆ sideway ไปทางด้านข้าง แต่ว่าทำไมเขามี volume นะครับ และ volume วันนี้ก็เข้ามา ยี่สิบหกจุดเก้าศูนย์ million นะครับ แล้วก็มี value อยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่งแปด เพราะนั้น แม้ว่ายังคงมีความสำคัญนะครับ ตัวนี้แสดงว่าจะต้องจับตาดูต่อไปว่า ถ้าเกิดมีการประกาศผลอะไรขึ้นมาผล เอฟ สี่สิบห้า ผลการดำเนินงานประจำปีนะครับ ถ้าราคาบวกขึ้นมาสวยงามราคาก็จะทำให้ตัวราคาตัวนี้พุ่งขึ้นไป ก็อาจจะพุ่งขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่า ดูจากแนวโน้มแล้วมันยังคง sideway ไปทางด้านข้างเพราะ อาร์ เอส ไอ sideway ออกด้านข้างอยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ volume ก็เป็น volume สีแดงคือ volume ขายนะครับอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้าศูนย์ million นะครับ อ่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็ยังไม่ยังไม่มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ โอ บี วี ก็ sideway ออกด้านข้างนะครับอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับถือว่ายังคงทรงๆตัวนะครับ ดูจากแนวโน้มของแท่งเทียนแล้วก็กราฟก็ดูเหมือนเขาเลือกข้างเป็นขาลงนะครับ เพราะฉะนั้น โอกาสที่จะ sideway down นั้นมีนะครับ แต่ว่าล่าสุดก็เป็นสัญลักษณ์แท่งเทียนที่เป็น doji เพราะฉะนั้นก็ต้องรอจับตาดูว่าถ้าเป็น doji แบบนี้มีโอกาสที่ตัดสินใจพุ่งขึ้นได้หรือเปล่า แต่ว่าดูจาก อาร์ เอส ไอ แล้วอยู่ที่ สามสิบแปด คงยังไม่ขึ้นนะครับดังนั้นก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ คือเอาง่ายๆว่ายังไม่ขึ้นนะครับ สำหรับตัว Rabbit นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายแถมวันนี้นะครับก็คือตัว True นะครับ เพราะว่าเราต้องพูดถึงหน่อย เพราะว่าเห็นข่าวข่าวขึ้นหน้าฟีด Facebook โดยประจำนะครับว่าตั้งแต่บวก True บวก ดี แท็ก นี่ราคา SET SET อ่า SET อะไรนะ SET ประจำ SET ราคาซิมนะครับ ซิมซิมเขาเรียกอะไรนะซิมที่รายปีนะครับ ราคาพุ่งขึ้นมานะครับ หมายว่าไม่ไม่ไม่ได้ขายของถูกนั่นเองนะครับ ก็เป็นไปตาม การที่ควบรวมแล้วก็กำลังส่ง ข้อมูลตัวนี้หรือว่ากสทช ก็กำลังจับตาดูว่า True กับ ดี แท็ก ทำไมจับมือกันแล้วราคาราคาซิมถึง พุ่งขึ้นมานะครับ ก็ ทั้งทั้งที่เครือข่ายต่างๆ ก็ร่วมมือก็กระจาย แล้วก็มันน่าจะใช้งานได้ถูกลง แล้วมันน่าจะทำ กำไรได้ดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าขายถูกๆ แล้วก็ราคาก็เหมาะสมกับ ท่านนักลงทุนหรือว่า ประชาชนทั่วไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือโทนทูโดนข้อหาตัวนี้นะครับ ก็เลยทำให้ราคานั้นภาวะพวงราคาร่วงลงมานะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า จุดนะครับ ราคาก็อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งห้า นะครับ โอกาสแบบนี้ราคาจะต้องย่อต่อใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ สามเดือนที่ผ่านมานะครับ รับอยู่สาม มีเปอร์เซ็นต์การทำกำไรอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ลบไม่บวกนะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มีการปันผลก็ไม่มีนะครับแล้วก็ อี พี เอส ติดลบอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์นะครับเอ๊ะยังไงนะครับธุรกิจแบบนี้จะคงจะต้องทำกำไรต่อไปหรือยังคงจะยังอยู่ยืนอยู่ได้หรือเปล่าเพราะว่า ตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาดูสังเกตถูไม่เคยมีได้กำไรนะครับ ก็อันนี้ก็คือพูดเรื่องจริงนะครับ เสร็จแล้วมาดูกราฟนะครับก็จะเห็นว่ากราฟนั้นก็ดูเหมือนว่าเป็นจังหวะทำกำไรขาขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรครับถ้าดูจาก life cycle ของเขาก็คือ ต่ำสุด นะครับเดี๋ยวดูไลฟ์ที่ life cycle ของเขาต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดได้แค่นี้ได้แค่ตรงกลางแล้วก็ลงมาต่ำสุดพอลงมาต่ำสุดก็ sideway ไปด้านข้างตอนนี้ก็ราคาก็ดูเหมือนว่าอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band ราคาก็จะกดลงมาได้อีกนะครับ ราคาดูเหมือนจะกลับไปที่สี่บาทกว่าๆนะครับสำหรับ True นะครับเพราะว่า เอ่อคือคือคือข่าวเขาออกมาอย่างหนาหูนะครับมองเห็นกันได้เรื่อยๆนะครับว่า มีการ บอกว่า True บวก ดี แท็ก ราคายิ่งสูงขึ้นนะครับดูเหมือนไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภคเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ขัดต่อผู้บริโภคดูที่ไม่เป็นธรรมก็แน่นอนส่งผลให้กับท่านนักลงทุนต่างๆมาดูแล้วก็ไม่น่าไว้วางใจนะครับราคาก็ต้องย่อลงไปได้อีกเพราะฉะนั้น ก็ต้อง เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันเหมาะสมหรือเปล่ากับราคา ที่ไม่มีไม่มีค่าอะไรเลยก็ไม่คือหมายว่า ไม่มี พี อี ไม่มี ยิว ไม่มีการปันผลและแถมมี อี พี เอส ติดลบนะครับแล้วก็สถานการณ์การทำกำไรก็ไม่เกิดขึ้นมาแล้วก็ คือทุกอย่างดูเหมือนว่าจะย่ำแย่ลงไปนะครับ ก็ไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาปล่อยให้ True เป็นอย่างนั้นแล้วก็ ดี แท็ก เป็นอย่างนั้นปกติ ดี แท็ก ก็ก่อนที่จะควบรวมก็ เป็นกำไรอยู่แล้วทำยังไงก็ได้กำไรนะครับสำหรับ ดี แท็ก แต่พอหลังจากที่ควบรวมกับ True ก็ติดลบกันไปตลอดแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ โปรแกรมทางบัญชีหรือธุรกิจทางบัญชีก็ติดลบตลอดก็ไม่เข้าใจทั้งๆที่เป็นบริษัทใหญ่โตนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าถ้าเกิดเรา จะเล่นราคาของ True เราต้องได้ถูกกว่านี้นะครับแล้วก็ถ้าถูกกว่านี้ก็ต้อง รีบเข้าไปแล้วก็รีบออกมานะครับคือถ้าเกิดจะเป็นจะทำกำไรกับ True นี้ต้องเป็นระดับเซียนแล้วก็ต้องรู้จังหวะจากโคนในการเข้าอัดการออกให้ดีนะครับแต่ว่าถามว่าทำกำไรได้ไหมของ True นี่ก็คือว่าน่าสนใจในการที่ทำกำไรนะครับก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าเข้าเก็งกำไรนะครับสำหรับสำหรับ True นะครับ ดู volume ของ True หน่อยนะครับเพราะว่า volume ของ True ก็ระดับสามล้านเจ็ดล้านสิบสามล้านนะครับแล้วก็ห้าล้านนะครับดูแนวโน้มแล้วก็โอกาสวันนี้ก็น่าจะปิดที่ ห้าจุดสองศูนย์ นะครับคือเสมอตัวนั่นเองนะครับก็คือไม่บวกไม่ลบนะครับ ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตาดูนะครับแล้วก็รอเก็งกำไรว่าถ้าเกิดลงมาต่ำนี้เราก็เข้าช้อนนะครับต้องเข้าช้อนนะครับเพราะว่า True นั้น มีโอกาสที่เด้งขึ้นไป แล้วก็มีชาวดอยอยู่เยอะเช่นเดียวกันนะครับเมื่ออาหุ้นตัวไหนก็ตามที่มีชาวดอยอยู่เยอะ หมายความว่ามันมีราคาตกต่ำลงมาเยอะเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปอย่างรุนแรง แล้วก็รวดเร็วนะครับ เราก็รอจับตาว่าถ้าเกิด True นั้น มี volume เข้ามามากมากมายในฝั่งไหน เราก็จับตาดูนะครับ เราก็เก็งกำไรกันนะครับ คือเราเป็นนักลงทุนเราก็ต้องจับตา แล้วเราก็รอเสียบแค่นั้นเองนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ กราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับ เราก็มีช่องทางของ Super Chat หรือ Super Thanks นะครับ ท่านก็ลองพิจารณาแล้วก็ลอง donate เข้ามานะครับ ก็กราบขอบคุณล่วงหน้านะครับ ยังไงมาพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ